ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว รถสไลด์ทุกท่านหรือว่าผู้ที่ ชื่นชอบรถยนต์นะครับ วันนี้เรามาจะทำการให้ winch นะครับ winch ที่มีแค่2 channel นะครับคือขึ้นกับลง หรือรีโมทไร้สายเนี่ยที่ทำให้ขึ้นกับลง control รถได้ทั้งคันนะครับสมมติว่ารถมี4 channel นะครับเราต้องการให้เอา winch ขึ้น winch ลงและถาดสไลด์ขึ้นสไลด์ลงสามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกหลักการง่ายๆคร่าวๆให้ พอเข้าใจนะครับ คือ รีโมทไร้สายจะส่งสัญญาณไป2สัญญาณสัญญาณติ๊กนะครับสัญญาณไปติ๊ก หรือที่รีเลย์นะครับก็ขึ้นกับลงนะครับเราก็จะทำสวิตช์ สามทางไปค่อมไว้ไปคุมไว้นะครับ สัญญาณรีโมทก็จะมีเครื่องรับนะครับเครื่องรับก็จะเป็นหน้าตาเป็นกล่องดำๆนะครับนะฮะหน้าตาเป็นประมาณนี้กล่องดำๆส่วนไอตัวรีโมทกดไร้สายก็เป็นที่กดขึ้นกดลงนะครับเราจะส่งสัญญาณนี้ไปทั้งควบคุมไฮดรอลิก และก็ควบคุม winch ด้วย แต่เราจะสั่งให้ไฮดรอลิกทำงานหรือ winch ทำงาน โดยผ่าน สวิตช์3ทางนะครับโดยการสั่งให้ไฟไปเลี้ยงที่ รีเลย์ winch นะครับและไฟไปเลี้ยงที่ control valve ไฮดรอลิกนะครับ ถ้าสั่งไปเลี้ยง winch control valve ก็ถูกตัดสั่งมาเลี้ยง control valve winch ก็ถูกตัดตอนนี้เราก็จะใช้รีโมทไร้สายควบคุม อุปกรณ์4 Channel ได้นะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะวาดแบบแล้วก็ ลงให้อีกทีแล้วกันนะครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ จะปิดล้อเลยเพื่อให้สวยงามแล้วก็จะติดสติ๊กเกอร์ได้สวยนะครับ ถ้าเกิดจะถอดล้อถอดอะไรก็เลื่อนออกไปได้นะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ เรื่องไร้สายนะครับ ตัวนี้จะ ให้สัญญาณรีโมทไร้สายนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า ขั้นตอนทำยังไงนะครับ นี่นะครับ รีโมทไร้สายนะครับ แต่มีแค่2ฟังก์ชันนะครับ ขึ้นกับลง แต่เราทำให้เป็นสี่ฟังก์ชันได้ เอาสไลด์ขึ้น เอาสไลด์ลง กับเอากว้านขึ้นกว้านลงนะครับ โดยใส่สวิตช์นี่ครับ ใส่สวิตช์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวลายวงจรผมจะใส่ให้นะครับ ก็คือสั่งให้ใช้ winch ได้ ก็คืออันนี้ก็ใช้ winch ฟึบฟึบอ้าวไม่ใช้ winch อันนี้ใช้ถาดสไลด์ เราก็จะมีถาดสไลด์ อันนี้ก็ใช้ถาดสไลด์ winch ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ให้ใช้หลักการนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงรีโมทจาก2ฟังก์ชันเป็น4ฟังก์ชันได้นะครับ
ครับสนับสนุนการวิจัยโดยบริษัทพัทยาไซเทคนะครับ ดำเนินการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาโดยแดงเซอร์วิส